ครับวันนี้ก็จะพามาดูนะครับผลงานการใช้ตัวไร่เทพซองเขียวนะครับกับตัว ชมพู่นะครับผมทับทิมจันทร์นะครับที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ จะเห็นได้ว่าการใช้ตัวไร่เทพนะครับ ผมก็จะทำให้ใบนะครับผมใบสมบูรณ์นะครับผม นะครับสมบูรณ์ใบใหญ่ใบเขียวนะครับ ใบหนานะครับผมแล้วก็ตัวระบบโครงสร้างของลำต้น แล้วก็ระบบรากนะครับ ผมแข็งแรงนะครับผมนะแล้วก็ ตัวกิ่งก้านนะครับเหมาะครับ ที่จะเริ่มที่จะเข้าสู่ระยะดอก ได้ใน รอบฤดูถัดไป หรือว่าเขาเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาถัดไปนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวไร่เทพนะครับก็จะ สามารถที่จะ ใช้ได้ตั้งแต่ระยะแต่งกิ่งนะครับผม ทำใบนะครับผม ก็ฝากตัวไร่เทพนะครับซองสีเขียว ไว้ ให้เกษตรกรนะครับใช้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ